เจริญพร ผู้ปฏิบัติธรรมผู้มีบุญทุกท่านนะ ตอนนี้เป็นตอนที่ 77 นะ หลวงพ่อนั่งอยู่ที่กระต๊อบที่สวีเดนนะ ถึงทะเล ที่เชื่อมต่อกับเดนมาร์ก เรื่องของปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เป็นกระแสเหตุปัจจัยนะ เรียกปฏิจจสุปันนธรรมนะ นั้นในธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ในบทที่สองนี้ที่พูดเกี่ยวกับเรื่องขันธ์ห้าเห็นไหม ให้ดู รูป เกิดจากอะไรนะดับเพราะอะไรเหมือนกันนะเป็นปฏิจจสุปันนธรรมเหมือนกันนะเป็นกระแสเหตุปัจจัยที่อาศัยกันเกิดขึ้นเนี่ยคำว่าตามดู ธรรมในธรรมเนี่ยธรรมานุปัสสนานะนุแปลว่าตาม ปัสสนาก็ดูละ รูปมันเกิดจากอะไร ที่หลวงพ่อนั่งเนี่ยมีลมหายใจมีแสงอาทิตย์ยามเช้า มีสายน้ำได้ดื่มน้ำนะ ฉันผลไม้นอกจากธาตุสี่นะ ทุกสรรพชีวิตร่างกายก็เหมือนกันนะรูปมันก็เกิดจากธาตุสี่เกิดจากอาหาร อาหารดับลมหายใจดับรูปมันก็ดับไม่ได้มีตัวตนนะ คือทุกหัวข้อของสติปัฏฐานสี่นะที่ว่า สักแต่ว่าอาศัยเป็นที่ตั้ง แห่งความระลึกรู้ให้มีสตินะ ตามดูเนี่ยหลวงพ่อก็ดูเล็บเนี่ย ไม่เห็นจะมีหลวงพ่ออำนาจในเล็บไม่มีคนสวีเดนในเล็บ ที่หลวงพ่อดูประจำก็ไม่มีพระพายะในเล็บก็ไม่มีพายะในโลกนี้ ไม่มีพายะอยู่ณที่นี้แล้วจะไปก่อกรรมกับใครนะ จากแต่ว่า อาศัยที่ตั้งแห่งความระลึกรู้คือสติแล้วก็ เป็นที่อาศัยให้เกิดความรู้ไม่เป็นที่อาศัยของตัณหา ไม่ได้มีตัณหาในเล็บนะผมขนเล็บฟัน ฝรั่งผมสีขาวก็เหมือนกันนะก็ไม่ได้มีตัณหาไม่ได้มีทิฏฐิ ว่ามีเขามีเราในอดีตอนาคตแล้วก็ไปยึดมั่นถือมั่น อะไรในโลกมันก็ก่อกรรมไม่ได้อุปทานดับภพดับชาติดับไปแล้ว นั้นตามดูเวทนา ในเวทนาในหมวดที่ผ่านมามันก็จะมาคล้ายกันหมวดนี้นะ หมวดธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานนะ เวทนาเกิดจากอะไรดับเพราะอะไรอย่างนี้นะมันก็ มาจากผัสสะหกฐานเหมือนกัน จากลมพัดผิวกายนะ จากรูป จากเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายธรรมลมอันไหนเป็นตัวตนนั่นนะ ก็ไม่มีที่อาศัยของตัณหาทิฏฐิแล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรในโลกนะ ไปก่อกรรมไม่ได้ ชาติมันก็ดับไปสิ สัญญา ความจำเสียงนะความจำเสียง เสียงเป็นตัวตนไหม เสียงก็เป็นอนัตตา ความจำเสียงก็เป็นอนัตตาอย่างนี้ เกิดจากผัสสะได้ยินเสียงนกร้องก็จำได้ แล้วมันเป็นตัวตนไหมล่ะเสียงมันก็เป็นทุกขลักษณะ ความจำเสียงมันก็เป็นทุกขลักษณะแล้วมันใช่เราไหมจะไปหลงรักอะไรกับความทุกข์นะ งั้นความจำเกิดจากผัสสะดับเพราะผัสสะจำรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกายธรรมารมณ์ แล้วอดีตอนาคตปัจจุบันตัวไหนมันเป็นเราล่ะใกล้ไกลหยาบละเอียดหาเราไม่เจอนะเห็นไหม เนี่ยมันเป็นที่ตั้งแห่งความรู้ สักแต่ว่าอาศัยเป็นที่ตั้งแห่งความระลึกรู้สติมันเกิดอย่างนี้นะ แล้วก็ไม่เป็นที่อาศัยของตัณหาทิฏฐิแล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นความจำมันจะไปก่อกรรม กับชื่อใครในความจำได้ไหม ก่อไม่ได้นะ ภพดับชาติก็ดับเห็นไหมไม่ยึดมั่นถือมั่นว่าเป็นเพียงความจำไง ต่อมาก็หมดสังขารความคิดใช่ไหมเกิดจากอะไร สัญญาเจตนาหกก็จากผัสสะ หกแล้วก็จำเสียง แล้วก็มาคิดถึงเสียงวันนี้เสียงมันเป็นทุกข์อ่ะ มันเกิดดับอ่ะเป็นทุกขลักษณะนะ เป็นเหตุปัจจัย งั้นไอ้ความคิดถึงเสียงก็เป็นทุกขลักษณะเราจะไปหลงรัก กับไอ้ความทุกข์ ในความคิดไปได้ไงอ่ะมันก็ไม่ไปเพลินนะไม่มีนันทิก็ไปซ่องเสพ ใช่ไหมมันจะไปเพลินทำอะไรเสียงมันดับแล้วไม่ใช่เขาจะเพลินคิดต่อทำอะไร เนี่ยมันก็ไม่ที่เป็นที่อาศัยของตัณหา ตัณหามันเข้าไปอยู่ไม่ได้ ทิฏฐิว่า พูดอย่างนี้ใครถูกใครผิดต้องมาคิดต่อไม่เอา มีแต่ทุกขลักษณะจะไปยึดกับทุกข์ให้มัน เจ็บตัวไปทำอะไร ไม่ไปหลงรักทุกข์ไปทำอะไรเนี่ยอวิชชาไปหลงรักทุกข์ไม่เอาแล้ว ไม่มีที่อาศัยของตัณหาทิฏฐิแล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นว่ามันเป็นความคิดนะมันจะก่อกรรมได้ไหม ก็ก่อกรรมไม่ได้ก็ยอมใช้ก็ชาติสิ้นแล้วเหมือนกันนะ อันนี้เรียกว่าวิญญาณ ตอนนี้ก็มีกระต่ายวิ่งกันเยอะแยะหมดเลย 6-7 ตัว มีกระต่ายตัวเล็กๆนะเต็มท้องทุ่งเลยครับ ไม่กลัวคน วิ่ง ตามชายทะเลตามที่พักมีนกนะ มันถามว่าตาไปกระทบรูป กระต่ายเนี่ยจากวิญญาณเป็นของใคร มันก็เกิดจากไอ้การกระทบกันของตากับรูปแล้วรูปมันก็เป็นทุกขลักษณะ หรือไม่คงที่เป็นเหตุปัจจัยนะจะเป็นดอกไม้กิ่งไม้แถวนี้ก็เหมือนกัน จะเป็นหลงรักอะไรกับวิญญาณไหมที่เป็นทุกขลักษณะ เสียงกระทบหูนี่เสียงนกร้อง เสียงคลื่น จึงถึงเสียงผู้คนนะที่จูงหมาหมาเห่าอะไร เสียงก็เป็นทุกขลักษณะนั้นวิญญาณที่ได้ยินเสียงก็เป็นทุกขลักษณะก็ไปหลงรักกับโสตวิญญาณนะ กลิ่นมันก็เป็นทุกขลักษณะรสชาติที่สัมผัสลิ้นนะ จะเป็นผลไม้ เครื่องดื่มอะไรก็แล้วแต่นะก็เป็นทุกขลักษณะ ชิวหาวิญญาณก็เป็นทุกขลักษณะ จะไปหลงรักอะไรก็มันเกิดแล้วมันก็ดับทุกขณะเลยนะที่พระเจ้าตรัสนะ จิตมโนและวิญญาณเนี่ยเหมือนวานรเที่ยวไปในป่าใหญ่จับกิ่งนั้นปล่อยกิ่งนี้แป๊บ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 อันไหนไอ้ที่มันดับไปแต่ละขณะมันจะเป็นเราไปได้ไงนะมันหาเราไม่เจอนะใน วิญญาณหกตัวที่มันดับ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 เป็นทุกขลักษณะ เป็นกระแสเหตุปัจจัยเป็นปฏิจจสุปันนธรรมเนี่ยนะ พระเจ้าอธิบายวิญญาณเป็นปฏิจจสุปันนธรรม โดยเฉพาะการเข้าไปรับรู้ความคิดนะต้องระมัดระวังนะ ใจ กับธรรมอารมณ์ทำให้เกิดมโนวิญญาณเห็นไหมใจมันก็เป็นทุกข์ ธรรมอารมณ์มันก็เป็นทุกข์ลักษณะนะ มโนวิญญาณก็เป็นทุกข์ลักษณะให้เห็นอย่างนี้อันนี้มีสตินะมีสติเห็นอย่างนี้ปัญหามันจะไม่เกิด ปัญหามันจะไม่เกิด ก็ไม่ใช่วิญญาณเรานะมันก็ รับรู้แล้วก็เรียกว่าเป็นการอบรมอินทรีย์ภาวนาชั้นเลิศแล้วกันนะ คือปรุงดีปรุงร้ายไม่เอาเห็นแล้วนี่มันธรรมอารมณ์มันปรุงดีปรุงร้ายไม่เอาไม่ใช่เรา ไม่ใช่เราวิญญาณที่รับรู้ก็ไม่ใช่เรา นะมันก็ไม่ไปก่อไอ้ความ เห็นความปรุงชอบปรุงชังในธรรมอารมณ์แล้วกันนะเป็นของหยาบๆจำได้อุเบกขาเป็นของปาณีตมันก็จะดับไปตัวธรรมอารมณ์นะ ดับไวเหมือนกระพริบตาแล้วลืมตาหลวงพ่อกระพริบไปดูก็ได้ ดับปั๊บอย่างนี้เพราะมันไม่ใช่เราไง นะงั้นไอ้วิญญาณทั้งใกล้ไกลหยาบละเอียดเร็วปาณีตอดีตอนาคต ปัจจุบันเนี่ยที่ได้ยินเสียงเนี่ยอดีตก็ดับ อนาคตก็ดับปัจจุบันก็ดับ นั่นไม่ใช่เรานะ ก็ไม่เป็นที่อาศัยของตัณหาทิฏฐิ แล้วก็ไม่ยึดมั่นถือมั่นอะไรในโลกนะไม่ยึดมั่นว่าเป็นวิญญาณ ก็ก่อกรรมกับวิญญาณไม่ได้นะ ภพก็ดับชาติก็ดับ ก็ถึงนิพพานได้ทุกหัวข้อแล้วนะ ในสติปัฏฐานสี่อันนี้ อธิบายเรื่อง ธรรมานุปัสสนาในมุมขันธ์ห้า ให้ใช้กับชีวิตประจำวันนะสติกับชีวิตประจำวันเป็นอย่างนี้นะ ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะ มองขันธ์ห้าเป็นกระแสปฏิจจสมุปบาทเป็นเสมอเสมอแล้วก็เห็นตัวสุดท้ายนะ เคล็ดลับอุปทานดับภพดับชาติดับ ถึงนิพพานได้ทุกที่จะอยู่ที่สวีเดนเดนมาร์กบนเรือ ตรงไหนก็เหมือนกันถ้าไม่มีอุปทาน ตรงไหนที่ไม่มีโลภโกรธหลงตรงนั้นก็เป็นนิพพานตรงไหนไม่มีราคะโทสะโมหะแต่นั่งอยู่บนเรือก็เป็นนิพพาน นะก็ขอทุกท่านนำหลักปฏิบัติมาปฏิบัติ ถึงมรรคผลนิพพานในชาตินี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ